สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิ้งอีกแล้วนะคะในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้ซุปบักเขือนะคะ กุนเชียงทอดแล้วก็มีผักใบบัวบก อันอันนี้เป็นใบอันผักฟันสิงโตเด้อพี่น้องนี่มันสิขมๆหรือว่าอั่นเฮาอาจสิเอิ้นว่าอันผักขี้เหล็กฝรั่งอิหยังจั่งซี้เนาะเออเอามากินกับซุปบักเขือ มากินข้าวนำกันค่ะสบายดีไหมคะทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอืม มามากินข้าวแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการต่อเนาะเอาคุยเอาเลยเนี่ย มาเด้อ อืมแซ่บ ซุปบักเขือเผาอันนี้หอม ขมดีดี เขาแม่นเขาเจ้าเอิ้นผักขี้เหล็กฝรั่งเนาะ คันผู้ใดบ่มักขมก็ต้มแล้วก็บีบน้ำออก แล้วมากินเด้อแต่ว่านิ้งบ่บีบออกนิ้งมักขมขม ใบบัวบกจากหลังบ้าน แซ่บ คุยเอาในซุปบักเขือเนี่ย อืมแซ่บขมอำลำ กุนเชียงนี่บ่ได้กินโดนแล้ว กุนเชียงทอด มื้อนี้เอาเออากาศดีดี เมื่อวานร้อนร้อนมาแบบเป็นอาทิตย์แล้ว มามื้อนี้เย็น เผ็ดอยู่เดี๋ยวนี้อย่าว่าบ่เผ็ดนะ บ้านเฮาตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นไปค่ะโควิด บ่ได้ฟังข่าวเลยช่วงนี้ยากยาก แต่ก่อนยังได้เปิดฟังข่าวเมืองไทยอยู่ ตอนนี้ สองอาทิตย์นี้บ่ได้เปิดเลยยาก คิดฮอดพี่น้องก็คิดฮอดคิดฮอดบ่ได้เฮ็ดคลิปก็คิดนำอำลำอำลำเดะบ่แม่นบ่คิดนำ มันคือเป็นครอบครัวกันไปแล้วแหม พี่น้องเบิ่งบ่เบิ่งก็สิเฮ็ดคลิปไปจั่งซี้ล่ะ ว่างก็จั่งเบิ่งเด้อพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่ว่า พี่น้องทุกคนก็ยากตอนนี้เนาะอืม ต่อสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดเนาะอืมเป็นคือกันเบิดทั่วโลกล่ะพี่น้อง อันไวรัสผีบ้าอิหยังนี่สิตายยามใดบุ คือสิมันคือสิบ่ตายดอกคือสิต้องอยู่กับมันไปจั่งซี้ล่ะ ก็สิคือโรคหวัดเนาะต่อไปแบบว่า ผู้นั้นเป็นผู้นี้เป็นติดต่อกันก็สิอยู่คือสิอยู่กับโรคเราไปจั่งซี้ล่ะ แนวตาเหลียวบ่เห็นเนาะ แซ่บผักอันนี้ขมดีให้ แต่ก็เห็นหลายคนต้องเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะ คือจั่งหมู่สนิทอยู่เมืองไทย เรียนปริญญาตรีนำกันเรียนคอมพิวเตอร์ จบมาก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์คู่กันมานี่ล่ะ ตอนนี้นางก็เป็นหัวหน้า หัวหน้าแผนกแล้ว นางก็เฮ็ดงานอยู่เรือน ประชุมออนไลน์อิหยังแหมจั่งซี้ น้องสาวก็เฮ็ดงานอยู่เรือน แต่กี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ บัดทีนี้ก็ย้ายไปบ้าน เฮ็ดงานอยู่เรือนแล้วก็ประชุมออนไลน์ เหมือนกับว่าบริษัทมันป้องกันการรวมตัวของคนอิหยังจั่งซี้เนาะ อืม ก็ปรับตัวไป แต่ว่าถ้างานอันใดมันเฮ็ดออนไลน์ได้ มันมีอินเทอร์เน็ตมันก็เฮ็ดได้เบิดแล้วเนาะ แซ่บ กุนเชียงกับข้าวเหนียวก็แซ่บแล้วเดะ เป็นเมนูที่กินยามใดก็แซ่บนะ ก๋วยเอาข้าวคำใหญ่ อืม เก็บมาจากหลังบ้านหลายคัก เอาล้างใส่กล่องไว้ถ้ากิน เพราะว่าอันเราบ่ตัดน่ะ มันสิแก่ มันสิบ่แซ่บ เราก็ตัดเอาแล้วก็มาล้างใส่กล่องไว้ อยากกินก็เอาออกมากินน่ะ เสียดายนะ บ่อยากปล่อยให้มันแก่ สิบโมงเช้า สิบโมงครึ่งตอนเนี้ย กินข้าว บ่ายมาก็กินอีก อืมแซ่บกุนเชียง เมนูวัยเด็กจนฮอดวัยเฒ่า กุนเชียงทอด กับไข่ต้มก็แซ่บซุปบักเขือ กุนเชียงอั่น จีนกับกุนเชียงไต้หวันก็สิ คล้ายๆกุนเชียงไทยแต่ว่าหนิงสิมักกุนเชียงไทยมากกว่า แซ่บกว่ากุนเชียงจีน มันหวานหวานอะมันนัวๆหวานๆ อันนั้นมันคือจะเป็นนัวๆแต่ว่าบ่ค่อยหวานจั่งใดบุ แต่ว่าลักษณะคือกันเลยรูปร่าง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องกินข้าวแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ซุปบักเขือกุนเชียงทอดนะคะเป็นอีกเมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งเด้อสำหรับผู้ที่คิดเมนูบ่ออกอยู่อยู่ดีมีแฮงทุกคนดูแลสุขภาพ แล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ